สวัสดีครับผมโทนี่พัสกรผุยพงศ์ครับ วันนี้จะได้พาทุกท่านนะครับไปพบกับ สิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะครับที่ ทุกคนสามารถที่จะสัมผัสได้นะครับกับเรื่องราวของความฝันที่เป็นไปได้กับบริษัทรมิตาเฮลท์แอนด์บิวตี้จำกัดครับ ทุกคนจะได้เรื่องของสุขภาพดีด้วยสมุนไพรไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมไปถึงเรื่องของ รายได้ที่มั่งคั่งมั่นคงยาวนานนะครับและความฝันที่เป็นไปได้กับรมิตาแน่นอนกับสโลแกนรมิตา is possible นะครับ วันนี้ผมจะได้ทุกท่าน นำพาทุกท่านครับไปพบกับความมหัศจรรย์นี้ โดยเริ่มต้นนะครับจากการแนะนำให้รู้จัก บริษัทรมิตา Health and Beauty จำกัดกันก่อนนะครับ สำหรับบริษัทรมิตา Health and Beauty จำกัดครับเป็นบริษัท ขายตรงนะครับที่ถูกกฎหมายจดทะเบียนสคบถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็มีความยินดีครับนำเสนอเรื่องราวดีๆที่จะให้กับทุกท่านนะครับอันนี้ก็สามารถไปตรวจเช็คในเว็บไซต์สคบได้ ทุกอย่างเลยนะครับสำหรับบริษัทรมิตานะครับ บริษัทรมิตาครับคำว่ารมิตาก็คือแปลว่าผู้หญิงสวยสดใสร่าเริงนะครับรมิตาเป็นภาษาบาลีนะครับสวยสดใสจากข้างในออกมาสู่ข้างนอกครับเหมือนกันคนเราเหมือนกันนะครับ ข้างนอกอาจจะดูสดใสแต่ข้างในอาจจะดูไม่ดีแต่รมิตาเนี่ยเราจะเริ่มต้นจากข้างในก่อนด้วยเริ่มต้นด้วยจิตใจเริ่มต้นด้วยระบบภายในดีก่อนนะครับ ข้างนอกมันก็จะออกมาดูดีตามนะครับนี่คือ ความหมายของคำว่ารมิตาคือผู้หญิงสวยสดใสร่าเริงนะครับตรงกับบุคลิกของรมิตาใครเข้ามาทำรมิตาก็มีความสดใสร่าเริงกันทุกคนนะครับ มาทำความรู้จักกับ ท่านประธานใหญ่ผู้ใจดีของเรานะครับนั่นก็คือท่านประธานเข่งหัวแซ่อื้อนะครับดีกรีหนุ่มวิศวกรรมเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับก็จบออกมาก็ได้ไปทำงานเป็นวิศวกรรมแท่นขุดเจาะน้ำมันอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับเมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยท่านได้เงินเดือนเยอะมากนะครับเป็นแสนแสนบาททีเดียวนะครับแต่ทำไปอยู่สักพักนึงเนี่ยก็เรียกได้ว่าเกิดไอเดียเกิดแนวคิดอย่างหนึ่งที่จะมีการเปลี่ยนความคิดของตัวเองนะครับคือทำทุกวันเนี่ย มันยังไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยนะครับก็เลยอยากจะเปลี่ยนความคิดนะครับว่าชีวิตเรามีทางเลือกชีวิตเราเลือกได้ อยากจะมีกิจการอะไรที่เป็นของตัวเองนะครับเป็น เป็นมีหัวใจผู้ประกอบการขึ้นมานะครับอยากจะทำเรื่องของการ ธุรกิจของตัวเองขึ้นมานะครับ ก็เลย เป็นจุดเริ่มต้นครับของการเปิด บริษัท พี่ใหญ่ของเราคือ Master Tech International นะครับเดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดต่างๆที่ตามมานะครับแล้วก็ หลังจากเปิดบริษัท Master Tech นะครับอีกสามบริษัทลูกที่ตามมาเนี่ยก็เปิดตามมารวมถึงรมิตาด้วยนะครับรวมแล้วก็สี่บริษัทนะครับกับประสบการณ์การบริหารยี่สิบกว่าปีของท่านนะครับถือได้ว่าเป็นสุดยอดของท่านผู้นำจริงๆนะครับ สำหรับวิสัยทัศน์ของท่านประธานนะครับที่นำมาบริหารนะครับตั้งแต่บริษัทแรกจนมาถึงบริษัทรมิตาเลยที่สำคัญมีสองวิสัยทัศน์ใหญ่ๆนะครับนั่นก็คือ วิสัยทัศน์แรกครับคือ ท่านบอกเสมอครับว่า เล็กใหญ่ไม่สำคัญนะครับมันสำคัญที่การขยายตัวนะครับการทำธุรกิจนั้นเราไม่พูด แบบเว่อร์นะครับไม่พูดถึงแบบว่าเกินความเป็นจริงมากเกินไปนะครับเรามาดูที่ บางคนอาจจะมองที่ว่าไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะครับของธุรกิจนะครับแต่ท่านประธานไม่มองตรงนั้นครับท่านประธานไปมองที่เรื่องของการขยายตัวมากกว่า ไม่ว่าท่านจะเริ่มไซส์ธุรกิจจากไซส์ใหญ่หรือไซส์เล็กหรือไซส์กลางหรือไซส์ขนาดไหนก็แล้วแต่ครับสิ่งสำคัญนั่นก็คือการขยายตัวของธุรกิจนะครับอย่างบริษัทรมิตาเนี่ยครับเราเริ่มต้นลงทุนกันอาจจะเป็นไซส์เล็กๆนะครับอย่างตำแหน่งบรอนซ์เนี่ยลงทุน สามพันสองร้อย บาท สองพัน พี วี เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะขยายขยายขยายเติบโตไปจน มีรายได้เป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับไต่ขึ้นบันไดทีละขั้นทีละขั้นขึ้นไปนะครับหรือว่าใครที่ มีความพร้อมอยากจะลงตำแหน่ง diamond เลย หนึ่งหมื่นห้าพัน พี วี คูณ สอง สามหมื่น พี วี เป็นโปรโมชั่นเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ ลงได้เหมือนกันแต่อย่าลืมครับท่านประธานก็ใส่ใจเรื่องของการขยายตัวนะครับ อ่าเห็นไหมฮะคือท่านจะไม่มองว่าไซส์ธุรกิจใหญ่หรือเล็กนะมันสำคัญที่การขยายตัวได้มากกว่านะครับการขยายตัวในที่นี้คือขยายตัวในระยะยาวมั่นคงยาวนานด้วยนะครับ เราอาจจะมีรายได้เป็นหลักพันเป็นหลักแล้วก็ไต่ขึ้นเป็นหลักหมื่นนะครับไต่ขึ้นเป็นหลักแสนหลักล้านภายในเวลา สองถึงห้า ปีเราก็สามารถเป็นไปได้กับบริษัทรมิตานะครับ นอกเหนือจากนี้ครับยังมีวิสัยทัศน์อีกวิสัยทัศน์หนึ่งที่ทำให้ ท่านประธานเนี่ย เรียกได้ว่า จัดตั้งมาบริหารมาถึงสี่บริษัทด้วยกันนั่นก็คือเรื่องของการทำธุรกิจแบบนักวิ่งมาราธอนนะครับ สังเกตนะครับการทำธุรกิจ หลายคนโหมฮะโหมตั้งแต่ช่วงแรก คือไม่เผื่อเวลาไม่บริหารเวลา ไม่เผื่อแรงไว้ที่จะระยะยาวนะครับก็อัดอัดอัดไม่กินไม่นอนไม่หลับนะฮะทำอย่างเดียวโฟกัสอย่างเดียวลืมวันลืมคืนจนท้ายที่สุดมันเหมือนกับนักวิ่งร้อยเมตรนะครับพอไปถึงเส้นชัยผลปรากฏว่าคืออะไรครับ เหนื่อยหอบบางคนถึงกับ หมดแรงแล้วก็ทำอะไรต่อไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูถึงความเป็นไปได้ของการทำธุรกิจนะครับนั่นก็คือควรจะทำนัก แบบนักธุรกิจก็คือแบบว่าเป็นนักวิ่งมาราธอนดีกว่าสังเกตนักวิ่งมาราธอนนะเขาจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับวิ่งไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักนะครับวันไหนไม่ค่อยมีแรงก็ ใช้แรงน้อยๆวิ่งไปหรือวันไหนที่มีแรงเยอะๆก็อัดเข้าไปนะครับก็เขาเรียกว่าเป็นการบริหารแรงบริหารเงินบริหารต้นทุนบริหารทรัพยากรที่ ยาวนานนะครับเกิดความยั่งยืนมากกว่านะครับนี่คือการทำ นักธุรกิจแบบนักวิ่งมาราธอนคือ อึดเข้าไว้ฮะนะครับอึดนะครับท้อได้นะครับแต่อย่าหยุดฮะ แต่อย่าถอยท้อได้แต่อย่าถอยฮะเราเดินหน้าอย่างเดียวนี่คือการทำธุรกิจแบบนักวิ่งมาราธอนนะครับสองวิสัยทัศน์นี้นะครับทำให้ท่านประธานเนี่ยได้ เรียกได้ว่า ใช้ในการบริหารถึงสี่บริษัทด้วยกันนะครับแล้วก็เติบโตมาจนถึงยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับสำหรับทั้งสี่บริษัทอันนี้เป็นวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมมากทีเดียวนะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องของปณิธาน ที่สำคัญของท่านประธานนะครับ ท่านประธานจะพูดเสมอนะครับว่า ทุกคนต่างมีความฝันนะครับฝันเล็กฝันใหญ่ทุกคนมีฝันของทุกคนมีคุณค่ามากนะครับ บางคนอยากจะฝันเป็นนู่นเป็นนี่นะครับหรือว่าบางคนอยากจะฝัน มีบ้านมีรถมีครอบครัวที่อบอุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับนั่นก็คือเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆท่านประธานบอกนะครับว่าทุกครั้งที่ท่านประธานจะ พูดปิดท้ายรายการไปกล่าวสุนทรพจน์ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ทุกคนมีความฝันและฝันนั้นมันมีค่ามากๆทีเดียวนะครับเมื่อท่านได้ก้าวเข้ามาสู่รมิตาแล้วท่านจะบอกเสมอว่าผมจะไม่ทิ้งความฝันของใครฟังดีๆนะครับผมจะไม่ทิ้งความฝันของใครนี่คือสิ่งสำคัญทีเดียวนะครับ อันนี้ต้องวงเล็บนะครับว่า อยู่ที่ว่าท่านจะทิ้งความฝันของตัวเองหรือเปล่านะครับแต่ถ้าก้าวเข้ามาสู่รมิตารับรองครับว่า ท่านประธานจะไม่ทิ้งความฝันของใคร รมิตาจะไม่ทิ้งความฝันของใครแน่นอนครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ บริษัทในเครือนะครับ ทั้งสี่บริษัทนั้นถือรวมของรมิตาด้วยนะครับเป็นสี่บริษัทนะครับนี่คือเป็น ผู้บริหารคนเดียวกันนั่นก็คือท่านประธานเข่งหัวแซ่อื้อนะครับเริ่มจากบริษัทพี่ใหญ่ของเราก็คือบริษัท Mastertech International นะครับ บริษัท Mastertech เนี่ยถือว่าเป็นพี่ใหญ่ของเรานะครับทำเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยกตัวอย่างเช่น จี พี เอส นะครับเครื่องสแกนนิ้วเครื่องรูดบัตรนะครับรวมไปถึงระบบ canteen ที่อยู่ในศูนย์อาหารยกตัวอย่างเช่นเซ็นทรัลขอนแก่นเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะครับเวลาเราไปทานอาหารเนี่ยเราจะได้บัตรบัตรหนึ่งนะครับไปรูดนะครับตัดบัตรนะครับนั่นก็คือ ระบบ canteen นะครับหรือแม้กระทั่งระบบ car park จอดรถเนี่ยนะครับนับเวลาคิดเป็นเงินเนี่ยนะครับ Mastertech เนี่ยก็เป็น ผู้ผลิตนะครับซึ่งตอนนี้ลูกค้าของเราเยอะมากนะครับก็ กำลังก็มีอยู่ในส่วนของการดูแลกันอยู่นี่เยอะมากทีเดียวมีชื่อเสียงทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นในสำนักราชวังนะครับหรือว่าอีกหลายๆที่นะครับที่ปตทอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ เป็นในส่วนของ Mastertech เนี่ยดูแลรับผิดชอบอยู่ในส่วนของส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่อง สแกนนิ้วนะครับเข้างาน ซึ่งบริษัท Mastertech เปิดมา ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับเกือบ ยี่สิบหก ปีแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงยาวนานนะครับสายป่านยาวทีเดียวครับกับบริษัทพี่ใหญ่ของเราอ้าวเราไปดูบริษัทน้องคนรองลงมานะครับ ก็คือ เอ็ม บี เจ ครับ เอ็ม บี เจ นี่เป็นฝ่ายเขาเรียกว่าเป็นบริษัท วิจัยและพัฒนานะครับเพื่อส่ง ข้อมูลวิจัยในพัฒนาเนี่ยไปให้บริษัท Mastertech เนี่ยในการ ทำแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ประกอบนะครับและก็จัดจำหน่ายนะครับก็ทำงานร่วมกันระหว่างพี่ใหญ่กับพี่รองของเรานะครับ และนอกเหนือจากนี้ครับท่านประธานยังมองกว้างออกไปนะครับถึงต่างประเทศก็คือประเทศจีน นะครับ สำหรับที่ประเทศจีนครับท่านประธานมีโรงงาน จี พี เอส นานจิงฮันเยนะครับซึ่งเป็นโรงงานในการผลิต จี พี เอส นะครับซึ่งตอนนี้ ขอบอกได้เลยนะครับว่าได้รับรองจากรัฐบาลจีนนะครับเป็นธุรกิจที่น่าเชื่อถือมากๆนะครับติดหนึ่งในหกนะครับของธุรกิจไลน์ไลน์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับนะครับซึ่งโอ้โหถือว่ายอดเยี่ยมมากทีเดียวนะ สามบริษัทพี่ใหญ่พี่รองและก็พี่ เล็กของเราเนี่ยนะครับถือว่าเป็นร่มโพล่มไทรให้เราเป็นอย่างดีเปิดมาแล้วยี่สิบกว่าปีนะครับถือว่ามีความมั่นคงสูงมากนะครับ ท่านประธานก็เลยมีแนวคิดนะฮะที่จะไม่หยุดเพียงแค่สามบริษัทนี้เพราะว่าเปิดมาสามบริษัทครับจ้างพนักงานอย่างมากก็สามร้อยคนเท่านั้นเองในปัจจุบันนะครับแล้วก็ การจำหน่ายก็เป็นในลักษณะของซื้อมาขายไปหรือซิงเกิลนะครับท่านประธานก็เลยมีไอเดียอยู่อย่างหนึ่งเกิดขึ้นมานะครับ ก็เรื่องของการที่ เรามีสมุนไพรไทยอยู่ในเมืองไทยเนี่ยนะครับมันมีคุณค่า ประโยชน์มากๆทีเดียวสำหรับสมุนไพรไทยหลายคนรู้หลายคนก็ยังใช้อยู่นะครับ เราก็เลยอยากนำสมุนไพรไทยเนี่ยนะครับมาพัฒนานะครับให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่บำรุงเรื่องของสุขภาพฟื้นฟูเรื่องสุขภาพรวมไปถึงเรื่องของความงามด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่สองครับท่านประธานอยากมีธุรกิจอย่างหนึ่งที่เป็นธุรกิจแห่งเขาเรียกว่าอะไรแห่งการทำบุญนะครับนั่นก็คือคนที่ไม่มีงานตอนนี้ตกงานเยอะมากนะครับแล้วก็โดยเฉพาะคนที่การศึกษาไม่สูงเนี่ยเวลาไปหางานใหม่อายุเยอะๆเนี่ยก็หายากเพราะฉะนั้นครับธุรกิจมีธุรกิจอยู่ตัวหนึ่งที่ไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยไม่จำกัดวุฒิการศึกษานะครับแล้วก็ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทได้นั่นคือธุรกิจเครือข่ายขายตรงนั่นเองนะครับท่านประธานก็เลยเปิดบริษัทรมิตาเฮลท์แอนด์บิวตี้จำกัดขึ้นมานะครับ สำหรับที่ตั้งบริษัทนะครับอยู่ที่งามวงวานยี่สิบสาม แยกห้านะครับซอยวัดบัวขวัญนี่เองนะครับ ติดกับทางด่วนนะฮะถ้าเรามาทางด่วนมาจากงามวงวานมา ตามป้ายงามวงวานไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ก็จะพบว่าก่อนที่จะลงทางด่วนนี่จะมีตึกใหญ่ๆนะครับมีป้ายกาแฟมารุมถ้วยใหญ่ๆเห็นชัดเจนมากแล้วก็สามารถที่จะลงนะครับแล้วเข้าบริษัทตรงนั้นได้นะครับซึ่งนี่คือความสะดวกสบายของบริษัทนะครับ ก็สามารถที่จะแวะมาเยี่ยมเยียนกันนะครับก็มีทั้งห้องประชุมขนาดใหญ่บรรจุคนได้ประมาณสองร้อยคนนะครับแล้วก็ห้องประชุมขนาดเล็ก รวมไปถึงเรื่องของการจัดจำหน่ายสินค้าทุกอย่าง คีย์ข้อมูลนะครับเช็คสายงานสามารถที่จะมาใช้บริการที่สำนักงานใหญ่ได้นะครับหรือว่าจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพด้านความงามเนี่ยเราที่บริษัทเราก็มีนะครับในส่วนนี้ นะครับ สำหรับบริษัทรมิตาเฮลท์แอนด์บิวตี้จำกัดนะครับ เปิดดำเนินการมาแล้วห้าปีนะครับจริงๆแล้วหกปีนะฮะนะครับหกปีเข้าปีที่หกแต่ปีแรกนะครับอาจจะเป็นเราอาจจะยังไม่นับเพราะว่าอยู่ในช่วงของการวางรากฐานนะครับเราจะมานับจริงๆในในเรื่องของการดำเนินการที่ทำขายตรงแบบ binary ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็เราๆห้าปีที่ผ่านมาของรมิตานะครับ ห้าปีที่ผ่านมาครับ ก็ทำยอดได้ยอดเยี่ยมมากทีเดียวนะครับก็คือเป้าที่เราตั้งไว้คือประมาณสองร้อยล้านนะครับแต่ว่าตอนนี้ทะลุเป้าไปที่สองร้อยยี่สิบสองล้านบาทนะครับ ซึ่งยอดที่เห็นเนี่ยนะครับอาจจะดูไม่เยอะแต่จริงๆแล้วถ้าเทียบจากปีที่แล้วนะครับ มันอัพขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นะครับนี่คือการเติบโตที่สุดยอดมากเหมือนกับวิสัยทัศน์ที่ท่านมองว่าเล็กใหญ่มันไม่สำคัญหรอกนะครับ มันสำคัญที่การขยายตัวได้มากกว่านะครับนี่คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากทีเดียวนะครับแล้วก็ตอนนี้เรามียี่สิบกว่าสาขานะครับทั่วประเทศแล้วก็ต่างประเทศนั่นก็คือที่สปป.ลาวนะครับก็ รวมๆกันแล้วยี่สิบกว่าสาขานี่คือ ห้าปีที่ผ่านมาของรมิตานะครับซึ่งเติบโตได้ยอดเยี่ยมมากๆทีเดียวนะครับ เอาละครับและก้าวต่อไปของรมิตาที่เราจะไปสู่นั่นก็คือเรื่องของรมิตานะครับเราจะมุ่งเข้าสู่ห้าร้อยล้านบาทนะครับ ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะหรือปี สองพันสิบสาม นี่เองนะครับนี่คือการตั้งเป้าไว้ของรมิตานะครับซึ่ง อัพขึ้นไปอีกประมาณสองเท่ากว่าๆทีเดียวนะครับซึ่งเป็นไปได้ครับกับบริษัทรมิตา Health and Beauty จำกัดนะครับ ทุกคนตอบรับเป็นเสียงเดียวกันครับแม่ทีมและก็ผู้นำสมาชิกทุกคนครับตอบรับว่าเป็นไปได้แน่นอนนะครับ สำหรับเราดูแล้วว่าเป้าเรามีแล้วนะครับทีนี้เรามาดูกลยุทธ์ของของการที่จะไปถึงห้าร้อยล้านนะครับเรามีกลยุทธ์อะไรบ้าง นะครับเริ่มจาก การเปิดสาขานะครับตอนนี้สาขาของเราอย่างที่ผมเรียนให้ทราบยี่สิบกว่าสาขานะครับในประเทศไทยประมาณสิบห้าสาขานะฮะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ทีนี้เลยจากที่ผมพูดไปต่อไปนี้เนี่ยอาจจะมีการเปิดสาขาเพิ่มเติมแล้วนะครับ เนี่ยที่จุดแดงๆที่เห็นเนี่ยนะฮะที่เราเปิดสาขานะครับจะสังเกตนะครับ ตอนนี้เรามีการตั้งเป้าว่าเราอยากจะมีการเปิดสาขาเพื่อดำเนินการทั่วประเทศนะครับเพราะว่าเรา มองแล้วว่า ถ้า การเปิดสาขาหรือการเปิดโมบายอะไรทั้งหลายเนี่ยมัน จะเป็นภาระของแม่ทีมเกินไปนะครับซึ่งเขาจะต้องมีการต้องไปนั่งคีย์ข้อมูลเองต้องบริการสินค้าเองซึ่ง เรียกได้ว่า จริงๆแล้วควรจะเป็นหน้าที่ของบริษัทมากกว่านะครับที่อำนวยความสะดวกตรงนี้นะครับท่านประธานมองตรงนี้ก็เลย แทนที่จะไปสร้างความลำบากให้กับแม่ทีมนะฮะเราบริษัทหน้าที่ของบริษัทเนี่ยเราเปิดสาขาเองดีกว่านะครับเราจะได้มีเรื่องของการมาตรฐานการบริการแล้วก็สินค้าแล้วก็เงินทุนที่หมุนเวียนเนี่ยบริษัทจะจะทำได้ดีกว่าสายป่านจะยาวกว่าเพราะฉะนั้น หน้าที่ของทางทีมงานของแม่ทีมผู้นำทั้งหลายเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการทำตลาดนะครับเชิญคนเข้าระบบนะครับแล้วก็ สามารถเขาเรียกว่าชวนคน สร้างคนรักษาคนอันนี้เป็นหน้าที่ของทางทีมงานของแม่ทีมจะดีกว่าของสมาชิกจะดีกว่านะครับ สำหรับการเปิดสาขา ทั่วประเทศเนี่ยนะครับมีการบริการสินค้าเรื่องของแล้วก็มีการให้บริการเรื่องห้องประชุมขนาดเล็กนะครับ แล้วก็เรื่องของ Wi-Fi ฟรีสามารถไปใช้ที่สำนักงานได้นะครับที่สำนักงานก็มีน้องๆนะครับที่พร้อมจะให้บริการคีย์ยอดบริการสินค้านะครับและที่สำคัญครับบริษัทยังมีที่พักให้ด้วยนะครับซึ่ง อันนี้เป็นสิ่งที่สุดยอดมากๆก็สามารถทำเรื่องนะครับไปขอพักได้นะครับในกรณีที่บางทีเนี่ยช่วงแรกๆนะครับการไปทำตลาดในพื้นที่ใหม่นะครับที่มีสาขาเนี่ย อาจจะมีต้นทุนที่สูงมากอันนี้ตรงนี้บริษัทเราเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะ มีการ ลดต้นทุนช่วยทางทีมงานอีกทางหนึ่งคือการการเข้าพักได้นะครับเพื่อประหยัด งบประมาณในการทำการตลาดนะครับอันนี้คือกลยุทธ์เรื่องของการเปิดสาขานะครับ เอาละครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับนอกจากสาขาที่มีในเมืองไทยครับเรายังมีสาขาที่สปป.ลาวนะครับซึ่งบริษัทเนี่ยมีความจริงจังจริงใจที่จะ ทำ ที่ต่างประเทศนะครับทำให้เกิดที่ต่างประเทศนั่นก็คือเราเนี่ยไปใช้วิธีการเปิดบริษัทลูกนะครับก็คือโมริงโกลาว นะฮะ ก็ทางผู้ดำเนินการเนี่ยเราก็ให้ทาง ดร.วันคำศรีสงครามนะครับในการรับผิดชอบเป็นผู้ดำเนินการนำเข้าส่งออกที่สปป.ลาวนะครับและเราก็ยังมีสาขาที่เราเปิดเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นที่หลวงพระบางสวรรณเขตปากเซหลักซาวนะครับและเราก็มีการเปิดที่อัตตปือ คำม่วนนะครับที่เราจะ ไล่เลียงเปิดตามมานี่ก็คือ การเปิดสาขาที่รมิตาที่สปป.ลาวนะครับซึ่งกติกาก็มีให้พักมี Wi-Fi ให้ใช้ฟรีเหมือนกันกับที่ในเมืองไทยนะครับอันนี้เป็นกลยุทธ์ในเชิงของ ต่างประเทศนะครับ นอกเหนือจากนี้ครับ แน่นอนครับเราไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้เลยทีเดียวเพราะว่าอีกสามปีข้างหน้าครับเราก็จะมีการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี นะครับซึ่งเราก็มีนโยบายนะครับในการเปิด ตัวสู่อาเซียนเหมือนกันนะครับอย่างที่ลาวผมเล่าให้ฟังแล้วเมื่อกี้คือการไปเปิดบริษัทลูกที่ชื่อว่าบริษัทโมริโกลาวนะครับไปเปิดแล้วนะ ที่กัมพูชานะครับที่พนมเปญเนี่ยเราก็มีสำนักงานนะครับในการบริการแล้วก็เปิดให้บริการแล้วนะครับตอนนี้มีการจัดประชุมอะไรสามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เราก็จะไปเปิดเป็นบริษัทลูกเหมือนกันชื่อว่าบริษัทโมริโกกัมพูเชียนนะครับอ่าแล้วก็ที่เวียดนามเราก็ตอนนี้เราก็ไปศึกษาตลาดแล้วก็กำลังดำเนินการด้านเอกสารนะครับก็คาดว่าน่าจะเสร็จช่วงเดือนมีนาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้เองนะครับแล้วก็จะเริ่มดำเนินการได้นะครับ แล้วก็อีกหลายประเทศ ในอาเซียนนะครับที่เราไป สำรวจตลาดกันอยู่นะครับพูดง่ายๆว่าตอนนี้ หนึ่งรหัสนะครับสามารถสปอนเซอร์ได้ทั้งอาเซียนได้ทั้งทั่วโลกเลยทีเดียวนี่คือนโยบายของการเปิดตัวสู่อาเซียนนะครับเพราะว่าในส่วนของระบบเนี่ยตอนนี้เราจัดระบบเป็น เรื่องของการจ่ายเป็นดอลลาร์ได้ทั้งหมดแล้วนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการรองรับได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับ เอาละครับกลยุทธ์ต่อไปก็คือเรื่องของ งบสนับสนุนการทำงานนะฮะเปิดพื้นที่ใหม่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ เราเข้าใจเรื่องของความ เหนื่อยยากของการไปทำพื้นที่ใหม่ของทาง ท่านผู้นำได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้น เราก็เลยสนับสนุนตรงนี้ไปนะครับ คือไปทำยอดในงานเนี่ยนะครับปิดยอดได้เท่าไหร่เนี่ยแล้วเราก็จะบวกให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แปลงเป็นเงินออกมาเพื่อจ่ายกลับคืนไป ให้ใช้จ่ายในเรื่องอะไรครับหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องค่าโรงแรมสองค่าเดินทางนะครับของการไปทำตลาดนะครับแล้วก็อีกหลายๆอย่างที่มันจะเกิดขึ้นตรงนี้ก็สามารถที่จะ ช่วยในการ เปิดพื้นที่ใหม่ได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้เป็น ทางบริษัทจัดให้นะครับเป็นกลยุทธ์ที่สุดยอดนะครับไม่มีบริษัทไหนกล้าทำแบบนี้นะครับ และกลยุทธ์ต่อไปเนี่ยก็โอ้โหต้องถือว่ายอดเยี่ยมทีเดียวนั่นคือโปรโมชั่นคูณสองนะครับ โปรโมชั่นคูณสองหมายความว่าแต่ก่อนนะครับถ้าเราจะซื้อ ตำแหน่งทางธุรกิจเนี่ย ถ้าสมมุติว่าจะซื้อตำแหน่ง diamond เนี่ยนะครับเราจะต้องซื้อ สามหมื่น พี วี ทีเดียวซึ่งจะต้องใช้เงินถึง ห้าหมื่น บางทีใช้เป็นแสนทีเดียวนะครับแล้วแต่สินค้า มันเป็นเรื่องยากครับที่ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับคนจะกล้าลงทุนอะไรขนาดนั้นนะครับเราก็เลยจัดโปรโมชั่นพิเศษให้นั่นก็คือคูณสองครับซื้อแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน พี วี คูณสอง สามหมื่น พี วี ขึ้น diamond ได้เลยฮะใช้เงินเพียงครึ่งเดียวนั่นก็คืออ่ะแทนที่จะใช้สอง อ่ะ ห้าหมื่น อาจจะใช้ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น อะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถที่จะอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านได้นะครับหรือว่าในชุดเล็กๆเนี่ยอาจจะเป็นตำแหน่ง Silver นะครับ Silver ปกติมันจะ หกพัน พี วี แต่ว่าเราซื้อแค่ สามพัน พี วี นะครับคูณสองก็ขึ้นเป็น หกพัน พี วี ก็ได้เรื่องของ ตำแหน่ง Silver เลยนะครับผลประโยชน์ก็มีมากขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงได้ของประกันอุบัติเหตุด้วยนะครับตรงนี้โอ้โหสุดยอดมากๆคูณสองฮะนะครับ แล้วก็ที่สุดยอดไปกว่านั้นนะครับคือเรื่องของการ โปรโมชั่นนะครับทำหกเดือนเที่ยวสามประเทศนะสิงคโปร์เกาหลีใต้ญี่ปุ่นนะครับหมายถึงว่า ท่านสะสมรายได้ทุกช่องทางนะครับนะครับถ้า หกหมื่น หกหมื่น บาทเนี่ยนะก็จะขึ้นเป็น อาร์ ดี นะครับก็มีสิทธิ์ไปที่สิงคโปร์นะครับแต่ถ้าพรวดเดียวขึ้นไปสามตำแหน่งเลยนะครับเป็น ดับเบิลยู ดี เลย สองแสนห้าหมื่น เนี่ยนะครับ ท่านก็จะได้เที่ยวถึงสามประเทศเลยทีเดียวนะครับสิงคโปร์เกาหลีใต้ญี่ปุ่นนะครับสามประเทศเลยทีเดียว รวมไปถึงการได้เงินเดือนก็ได้สามตำแหน่งนะครับเสื้อสูทนะครับก็ได้ทั้งสามตำแหน่งนะครับโอ้โหสุดยอดมากนะอันนี้ก็คือเรื่องของการเปิดใจกว้างของรมิตานะครับทำหกเดือนมีสิทธิ์เที่ยวถึงสามประเทศมีที่ไหนครับนะฮะที่นี่ที่เดียวครับรมิตา Health and Beauty จำกัดนะครับ อันนี้ก็แนะนำให้รู้จักกับบริษัทรมิตามากขึ้นนะครับ ก็ อยากให้ทุกท่านนะครับได้รู้จักได้ศึกษา กับบริษัทรมิตามากขึ้นเป็นบริษัทที่ไม่ใหญ่แต่ใจกว้างนะครับไม่ใหญ่แต่ทำแล้วได้จริงเห็นผลจริงนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องพิสูจน์โดยตัวของเราเองครับผม